เป็นนักศึกษาใหม่แล้วไม่เปิดใจ ไม่สนใจเทคโนโลยีสารสนเทศเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าน้องๆอ่ะจะกลายเป็นบุคคลที่อยู่ยากในมจพอย่างแน่นอน เพราะว่าการศึกษายุคนี้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนำมาเป็นเครื่องมือสำหรับการเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยกันอย่างมาก ซึ่งตัวของนักศึกษาเองนั้นน่ะก็ต้องทำลายกำแพงที่กั้นขีดความสามารถของเราอะออกไปให้หมด ให้หมดเกลี้ยงเลยนะ เพื่อที่จะปรับตัวและเรียนรู้ให้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปให้ได้ นี่คือคลิปที่จะช่วยให้นักศึกษาใหม่อยู่ในรั้วมจพร่วมกับเทคโนโลยีสารสนเทศได้ไม่ยาก และนี่คือ ห้า สิ่งที่ไม่ควรพลาด เริ่มกันด้วยสิ่งแรก ICIT Account อีกทีนะ ICIT เว้นวรรค Account บอกได้เลยว่าสำคัญมากๆ มากๆ ต่อการดำรงชีวิตในมจพเลยก็ว่าได้ เพราะ ICIT Account เนี่ยจะทำให้นักศึกษาดูผลการเรียนของตัวเอง รวมถึงการประเมินการสอนอาจารย์ผ่านระบบสารสนเทศ การใช้งาน Wi-Fi ของมหาวิทยาลัย การดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ฟรี และการเข้าใช้งานระบบสารสนเทศอื่น ๆ ของมหาวิทยาลัย จะเอา ICIT Account ได้จากที่ไหน นักศึกษาจะสามารถเปิดบัญชีใช้งาน ICIT Account ได้ก็ต่อเมื่อ หลังจากขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นก็ให้เข้าไปที่ website account dot k m u t n b dot a c dot t h แล้วไปที่เมนูเปิดใช้งานบัญชีนักศึกษา สิ่งที่ สอง Microsoft Email ต้องบอกก่อนตรงนี้เลยว่า Microsoft Email นักศึกษาจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีบัญชี ICIT Account เรียบร้อยแล้ว ก็บอกแล้วไงว่า ICIT เขาสำคัญมากๆ Microsoft Email เนี้ยถูกให้บริการโดย Microsoft คงไม่มีใครไม่รู้จัก Microsoft เนาะ นักศึกษานำ Microsoft Email ของตนเองเนี่ยเข้าใช้บริการ Microsoft สามหกห้า App for Enterprise ได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Outlook บริการอีเมล การใช้งาน Office ออนไลน์บนเบราว์เซอร์ OneDrive บริการพื้นที่ฝากไฟล์ฟรีถึง ห้า เทราไบต์ แล้วก็ยังมี
Calendar Class Notebook
เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดอยู่แค่นั้น Microsoft สามหกห้า App for Enterprise ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้คุณสมบัตินี้จริงๆ นั่นก็คือ Office สามหกห้า App ซึ่งรวม Office ที่เรานักศึกษาเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งการใช้งานได้ทั้งเครื่อง พี ซี Mac Notebook Tablet Smartphone ทั้งหมดที่พูดมานี้ของ Microsoft สามหกห้า App for Enterprise บอกเลยว่านักศึกษาใช้ฟรี สิ่งที่ สาม Google Email แน่นอนว่าก็ต้องเป็นของ Google นักศึกษาจะสามารถใช้งานได้หลังจากขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว สามารถใช้บริการของ Google ที่มีชื่อว่า G Suite for Education ซึ่งรวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆไว้มากมาย ให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้ใช้งานกันแบบฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็น Gmail บริการอีเมล Google Doc Google Sheet บริการงานทางด้านเอกสาร Google Form Calendar Classroom Meet อะไรกันดูพอยแป๊บ มีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งใน G Suite for Education ถ้าผมไม่ได้พูดนะ จะเสียใจมาก นั่นก็คือ Google Drive บริการพื้นที่ฝากไฟล์บนคลาวด์โดยมีค่าบริการในการใช้งาน แต่เดี๋ยวก่อน หากเป็นนักศึกษามจพ ใช้ Google Drive พื้นที่ไม่จำกัด ฟรี โอ้โห ดีต่อใจนักศึกษาจริงๆ โยนแฟลชไดรฟ์ทิ้งไป ใช้ Google Drive เก็บไฟล์แชร์ไฟล์ได้หมดจบปะ ไม่ต้องกลัวข้อมูลหายอีกต่อไป สิ่งที่ สี่ ห้องบริการคอมพิวเตอร์ สำนักคอมพิวเตอร์มีห้องบริการคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษาได้ใช้กันทั้ง สาม วิทยาเขต มจพ กรุงเทพ มจพ วิทยาเขตปราจีนบุรี มจพ วิทยาเขตระยอง เริ่มกันที่สำนักคอมพิวเตอร์กรุงเทพ ภายในห้องบริการคอมพิวเตอร์แน่นอนว่าก็ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี รวมถึงเครื่อง iMac ด้วยนะ สาวก Apple มีบริการคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีบริการงานพิมพ์ อยากจะบอกว่านักศึกษาเนี่ยได้สิทธิ์โควต้าพิมพ์ฟรี หนึ่งร้อย หน้าต่อภาคการศึกษาเลยนะ แต่ถ้าพิมพ์จนหมดโควต้าแล้วล่ะ เออ นักศึกษาก็ต้องเสียเงินในการพิมพ์ครั้งต่อไป แต่บอกเลยว่าอัตราค่าบริการงานพิมพ์ของสำนักคอมพิวเตอร์เป็นราคาที่ย่อมเยาสำหรับนักศึกษามากๆ ห้อง Learning Space พื้นที่ให้ความเป็นส่วนตัวเงียบสงบ แล้วยังมีห้องแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะ น้องๆนักศึกษาเนี่ยชวนเพื่อนมาติวหนังสือกันยกแก๊งก็ยังได้ หากคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของน้องๆที่ใช้งานอยู่เนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นมา เครื่องเปิดไม่ติด โปรแกรมใช้งานไม่ได้ ปัญหาจุกจิกกวนใจต่างๆ น้องๆมาที่ ไอ ที Clinic บริการเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น นี่ก็คือบริการทั้งหมดที่อยู่ภายในห้องบริการสำนักคอมพิวเตอร์ มจพ.กรุงเทพ โดยสถานที่ตั้งอยู่ที่ชั้น สาม อาคารอเนกประสงค์ ส่วนสำนักคอมพิวเตอร์วิทยาเขตปราจีนบุรี และวิทยาเขตระยอง ก็มีห้องบริการคอมพิวเตอร์ที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี รวมถึงบริการงานพิมพ์ที่ให้โควต้าพิมพ์ฟรี และอัตราค่าบริการงานพิมพ์เหมือนกับสำนักคอมพิวเตอร์ที่กรุงเทพเด๊ะๆเลย สถานที่ตั้งของสำนักคอมพิวเตอร์วิทยาเขตปราจีนบุรีอยู่ที่ชั้น หก อาคารสิรินธร ส่วนสำนักคอมพิวเตอร์วิทยาเขตระยองอยู่ที่ชั้น เจ็ด อาคารอเนกประสงค์ สิ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่ ห้า การเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหว นักศึกษาสามารถขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักคอมพิวเตอร์ รวมถึงการเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวข่าวสารของเราได้ที่ Facebook ICIT KMUTNB Line at ICIT KMUTNB website ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ซี ไอ ที ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ทุกข่าวทุกความเคลื่อนไหวของเรา คือสิ่งที่เราเตรียมใจบริการ เพื่อให้นักศึกษาได้รับสิทธิประโยชน์มากที่สุด นี่คือ ห้า สิ่งที่นักศึกษาใหม่ต้องเข้าใจ ต้องทำ ของมันต้องมี เพื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีสารสนเทศในรั้วมจพ.อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข